สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้ผมอยากจะมาบอก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะผมก็ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะฮะอ่านไปอ่านมามันเจอคอมเมนต์หนึ่งครับปืนอย่างนั้นก็กดซ้ำๆไปดิคุณก็ดูอาจจะดูแล้วหรือใครยังไม่ได้ดูก็ไปกดดูซะนะครับทุกคลิปนี่อันไหนผมทำไม่ดีผมรู้ว่าผมทำไม่ดีแต่ผมจะมันไม่ใช่ข้ออ้างนะครับแต่ผมจะทำเป็นนี่ครับเป็นคลิปเนี้ยโดยเฉพาะคลิปนี้เลยนะไอคลิปที่เขาบอกเนี่ยผมขอให้คลิปนี้ผมขอให้คุณทิวามาศวิเศษกับวาลากุนพลนะครับถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะว่าผมไม่มีเจตนาจะไปทำอะไรล้อเลียนหรือว่าล้อเลียนคนอื่นว่าเป็นบอทเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะแต่คืออย่างนี้ครับผมทำไปเพื่อความบันเทิงครับทำให้เขาฮาเฉยๆผมรู้ว่าเขาเห็นก็อยู่ว่าชื่อมันอยู่บนหัวหัวข้างบนผมก็รู้ว่ามันจะต้องเป็นบอทมันไม่ใช่บอทใช่ไหมครับเออโดยฉะนั้นผมผมขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ผมทำไปเพื่อความบันเทิงครับส่วนไอ้ที่เติมอันที่จริงผมก็ไม่ได้เติมจริงหรอกขออภัยที่โกหกนะฮะแต่ผมก็ทำไปเพื่อความบันเทิงแค่เอาคำพูดของพี่เจสซี่ในพี่เจสซี่ในไอ้ปืนเรื่องนี่หรือ ซี เอส โก นะผมก็ไปดูมาผมก็เลยชอบผมก็เลยเอามารีมิกดูเอามาผสมกับ Kiss Action นะฮะมันก็กลายเป็นแบบผสมผมก็เห็นนี่เอ้ยผมก็เอามารวมกันผมเอาเอาไปปุ๊บนี่แล้วอย่างที่ผมผมก็จะบอกว่านี่เปิดมาก็ได้แต่ขี้ใช่ไหมครับพี่เจสซี่พูดโดยเฉพาะเหมือนผมเอามารีมิกใหม่เอามา cover ใหม่อย่างเงี้ยอันที่จริงอ่ะผมชอบคำพูดนั้นมากมีอีกหลายคำพูดในคลิปพี่เขานะและมีอีกขอให้เข้าใจด้วยนะครับคุณทิวามาศวิเศษกับวาลาลุกนพลนะฮะส่วนเนี่ยครับลัสลันลัสลันเวพลชาอะไรไม่รู้นะฮะผมขอบอกว่าบอกตามตรงนะฮะขออภัยครับอ่านไม่ออกเป็นภาษาเกาหลีนะฮะอ่านไม่ออกถึงเคยไปเกาหลีก็ตามส่วนอันนี้ที่ใส่แว่น วี อาร์ นะฮะ ก็ไม่มีอะไร กวินอะไร กวินทำมาครับบอกว่า เอิ่มผมก็บอกกดซับให้ด้วยนะครับ และอันนี้เทป Victory Freedom Recorder นะฮะ จากอันนี้ชีวิตจากหนัง ผมว่ามันไม่มีคนชอบเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็ตืดตืดตืดจากเพื่อนผม ส่วนอันนี้ผมชอบอันนี้มาก มีหลายคนชอบคลิป คลิปของผมนะฮะ ก็คือนัชพักนะฮะ โคตรหนุก บอกว่าเฟิร์สเขียนว่ากันดั้มอันนี้เขาก็ว่ากันดั้มนะฮะ แต่อันนี้ส่วนคลิปนี้ผมก็ขออภัยอย่างแรงเลยนะที่ว่าที่มาว่าผมอย่างเงี้ย ถึงผมจะทำไม่ดีก็ตาม แต่ผมก็ไม่เหมือนกับพี่ซีบิงอะไรอย่างเงี้ย ที่จะทำให้ตัวดัง ผมไม่ได้ทำให้ดังแล้วก็อยากแค่ทำอยากให้คนอื่นเห็นนะฮะ ในตัวผม ก็แค่นั้นนะครับ ผมก็ไปดูของพี่เขาไม่ได้เอามาก๊อปนะฮะ แค่มาดูแบบ guideline เฉยๆว่าผมจะทำยังไงให้ให้คลิปมันจะตลกแบบบวก อย่างเช่นช่วงนี้ผมก็จะมีตัวหนังสือเขียนใช่ไหมครับ เขียนขึ้นมาแบบสมมติตลกก็เขียนลงไปใช่ไหมครับ ใครอาจจะดูไม่ตลกก็ผมก็ขออภัยนะที่นี้นะ ขออภัยอย่างสุดซึ้ง นี่ก็มาแค่นี้แหละครับ เปิดใจเลย